สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เดินทางเข้ามาสู่วันที่สามของการทานข้าวมื้อเดียวของเราแล้วนะทุกคน วันนี้เหมือนเดิมนะคะ เริ่มที่กาแฟดำในตอนเช้าพร้อมกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เมื่อชงเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปนั่งจิบกาแฟนะคะ ชมสวนดอกไม้ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเราปลูกไว้ในกระถางเล็กๆนะคะ ทุกคนในกระถางนั้นก็จะเป็นคุณนายตื่นสาย แล้วก็จะมีต้น ใบกระเพราแล้วก็หญ้าสำหรับให้แมวนะคะ ก็คือทำเป็นส่วนผสมนั่นเองนะคะ ผสมหลายๆอย่างไว้ด้วยกันค่ะ ก็คืออารมณ์แบบจิบกาแฟไปชมสวนไปอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ฟินไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูสวนใกล้ๆกันนะคะทุกคน คือเราปลูกไว้แล้วเนี่ยกะเพรามันเหมือนกับตายแล้วค่ะทุกคน และดูต้นหญ้าของเรานะคะ กำลังจะฟื้นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพ่อเราบอกว่าให้ลาออกจากงานแล้วก็ไปทำการปลูกข้าวค่ะทุกคน แล้วทุกคนดูสภาพนะคะ ขนาดปลูกหญ้าให้แมวหญ้ายังไม่รอดเลยค่ะ จะรอดแลไม่รอดแล และนึกถึงข้าวนะคะทุกคน จะได้กินไหมเนี่ยเฮ้ยไปดูเมนูอาหารดีกว่าทุกคน มาดูเมนูอาหารวันนี้กันนะคะ มีไก่กระเทียม มีข้าวหนึ่งทัพพี ผักต้ม แล้วก็ผักสดค่ะ แต่งจานให้มันดูสวยงามนิดนึงนะคะ พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทานกันเลยนะคะอ่าจัดสถานที่ก่อนนะคะอ่าให้เรียบร้อยจัดทรงผมนิดนึงค่ะอ่าได้เรียบร้อยแล้วอ่ะ แก้วน้ำค่ะ จัดวางเทแก้วน้ำเลยค่ะเอ้ยขออภัย เทน้ำเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดื่มน้ำสองแก้วก่อนทานอาหารนะคะ เราจะเริ่มทานอาหารนะคะ ทุกครั้งก็ประมาณสิบโมงนะคะ ไม่เกินเที่ยงประมาณนี้ค่ะ ก็จะใช้เวลาช่วงนี้นะคะในการทาน คือทานเนี่ยเรามีอะไรหรือเราหิวอะไรอยากกินอะไรเราก็จะกินกินนะคะ แต่พยายามลดแป้งนิดนึงค่ะ คือตักข้าวให้น้อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะให้กับเยอะหน่อยค่ะ อาจจะเป็นพวกเนื้อสัตว์เป็นไข่ก็ได้นะคะ ประมาณนั้นพยายามลดแป้งค่ะ แล้วก็พยายามทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ วันนี้เราก็มีผลไม้มีส้มมาด้วยค่ะ ไปเริ่มทานกันเลย ดูท่าทางแล้วคงจะมีความสุขกับการกินมากนะคะอ่าพยายามนะคะ ทุกคนต้องมีความอดทนนิดหนึ่งนะคะ ในการที่จะไม่ทานอาหารระหว่างมื้อนะคะ ต้องอดทนนิดนึงค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นก็แรกๆอาจจะทรมานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราทำได้แล้วเราก็จะมีความเคยชินค่ะอ่า หรือถ้าเราหิวมากๆนะคะ เราก็ถามตัวเองสิคะว่า ถ้าหากว่าเรากินแล้วเนี่ยเราจะได้อะไร แล้วถ้าเราไม่กินเราจะได้อะไร ลองถามตัวเองแบบนี้ดูนะคะ มันสามารถที่จะช่วยยับยั้งการอยากกินของเราได้เช่นกันนะ เริ่มจากการปรับเปลี่ยนวิธีการกินของเราก่อนนะคะอ่าพยายามเริ่มให้มันเหมาะกับตัวเองนะคะ เอาแบบที่ไม่ฝืนตัวเองมากนักนะคะอ่าแล้วก็ถ้าหากว่าเราไม่ฝืนตัวเองมากนัก แต่เราสามารถที่จะทำให้เป็นประจำเราก็สามารถที่จะ มีความอดทนแล้วก็ทำได้นานด้วยค่ะทำแบบค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ เหมือนเราที่เริ่มแรกเลยนะคะ เราพยายามลดน้ำตาลแล้วก็แป้งทำแบบนี้นะคะ เป็นเวลาเกือบ สองถึงสาม เดือนเลยทีเดียวค่ะ แรกๆน้ำหนักเราก็ไม่ได้ลดนะคะ แต่เราคิดว่าทำเพื่อสุขภาพ เวลาที่เคี้ยวอาหารนะคะ เคี้ยวช้าๆได้ยิ่งดีมากเลยค่ะ เคี้ยวพยายามบดให้ละเอียดนะคะ ใช่ค่ะ และอีกอย่างที่เราพยายามปรับนะคะ ก็คือการเคี้ยวอาหารนะคะ แต่ก่อนเราจะเป็นคนที่ทานเร็วมากๆเลยค่ะ คือเคี้ยวปุ๊บกลืนปั๊บอะไรแบบนั้นเลยนะคะ แต่พอเวลาเรามาลองเคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เคี้ยวให้นานขึ้นนะคะ ปรากฏว่ามันเหมือนแบบว่าจะทำให้เรานั้นอิ่มง่ายมากขึ้นค่ะ แต่ก็มีบางครั้งนะคะ ที่เวลาเรากินอาหารแล้วเราก็เคี้ยวแบบเร็วๆนะคะ แล้วก็กลืนเลยเคี้ยวแบบเร็วๆแล้วกลืนเลยเหมือนบางครั้งเราก็ลืมนะคะแต่ก็พยายามจำให้ได้นะคะ ถ้าจำได้แล้วก็ทำใหม่นะคะ ประมาณนั้นนะ ตั้งสติใหม่นะคะ ก็ใจเย็นๆขึ้นนะคะ พยายามเคี้ยวให้นานขึ้นอะไรเงี้ยตั้งสติได้แล้วค่ะ บางครั้งก็บอกเพื่อนข้างๆให้สะกิดเราบ้างก็ได้นะคะ มันก็จะเหมือนมีคอยช่วยเตือนเรา <laughs> อันนี้ก็ผ่านไป สาม วันแล้วนะคะ ในการกินข้าวมื้อเดียวของเรานะคะ แบบนี้อ่าดูซิว่า หนึ่ง สัปดาห์นะคะ เราจะลดได้กี่กิโลนะคะสำหรับการทานข้าวมื้อเดียวของเรานะคะ คอยลุ้นไปพร้อมๆกันนะทุกคน ทานข้าวหมดแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยดื่มน้ำสองแก้วนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็วันนี้มีส้มด้วยนะคะอ่า ระหว่างวันพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะ และใครที่จะนำวิธีของเราไปใช้นะคะ พยายามทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็ในช่วงที่ทานทานให้อิ่มเลยค่ะ มาลดไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ